สวัสดีครับ ผมแบงค์จาก MG CHIANG MAI และคันข้างๆของผมนี่นะครับ คือ All New MG ไฟว์ นะครับ เป็นรถเก๋งซีดาน ตัวใหม่นะครับของ MG นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวนี้เนี่ย ในรุ่น X เขาให้ออปชันอะไรมาบ้างนะครับ คันนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปของ MG ไฟว์ แล้วนะครับอ่ะเรามาดูตั้งแต่ด้านหน้าของตัวรถกันก่อนนะครับ ด้านหน้าของตัวรถเนี่ยตรงกระจังหน้าเนี่ยจะเป็น สีดำเงานะครับ หรือว่า piano black นั่นเอง มีกล้องนะครับ สามร้อยหกสิบ องศารอบคันมาให้ ฝังไว้ที่ตรงนี้เลยนะครับ ตรงกระจังหน้ารถเลยนะครับ ไฟหน้านะครับ รถรุ่นนี้ให้ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี มาเลยนะครับ เป็นโคมแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มี Daytime Running Light มาให้นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับก็เป็น แอล อี ดี เหมือนกัน ตัวนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกนะครับผมอ่ะ ด้านล่างของตัวของโคมไฟนะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องดักอากาศนะครับ ตัวนี้เนื่องจากรถเนี่ยเขาออกแบบมาให้ดูสปอร์ตนะครับ ตัวช่องดักอากาศตัวนี้เวลาลมวิ่งผ่านนะครับ รถเขาจะไม่ได้ต้านลมนั่นเอง เรามาดูที่ตัวล้อของ All New MG ไฟว์ กันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นล้อแม็กสี two-tone นะครับ ขอบ สิบเจ็ด นิ้ว มาพร้อมกับยางแม็กซิสนะครับ หน้ายางอยู่ที่ สองหนึ่งห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด นั่นเองนะครับ ตัวนี้เขาจะตกแต่งด้วยลาย diamond grille มาให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนระบบเบรกนะครับ ตัวนี้เป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อเลยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะมีช่องระบายความร้อนของดิสเบรกมาให้ด้วย ส่วนล้อตัวอื่นนะครับ รุ่น D เนี่ยจะเป็นล้อแม็กสีดำนะครับ ขอบ สิบหก นิ้ว ส่วนตัวเริ่มต้นหรือว่ารุ่น C เนี่ยจะเป็นล้อกระทะขนาด สิบหก นิ้วเหมือนกันนะครับ เป็นล้อกระทะพร้อมฝาครอบให้เลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูด้านบนกันต่อครับผม ตรงกระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ สามารถปรับและพับไฟฟ้าได้ มีไฟเลี้ยวด้านข้างมาให้นะครับ และที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนั่นเอง ตัวรถนะครับ จะมีชายนะครับโครเมียมแบบนี้มาให้เลยนะครับ จะลากยาวตั้งแต่เสา A ด้านหน้ารถนะครับ มาถึงด้านท้ายรถเลยนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ส่วนมือจับตัวนี้นะครับ เป็นมือจับสีเดียวกับตัวรถนะครับ มาพร้อมกับปุ่ม Keyless Entry เราสามารถนะครับพกกุญแจไว้ในกระเป๋ากางเกงเราได้เลย แล้วก็เปิดรถจากตัว Keyless Entry ขึ้นรถสบายๆแบบนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาภายในตัวรถนะครับ ตัวรถเนี่ยดูกว้างขวางมากนะครับ นั่งสบายนะครับ ซึ่งเบาะตัวนี้นะครับเป็นเบาะหนังสีแดงดำนะครับ ปรับไฟฟ้าได้ถึง หก ทิศทางเลยนั่นเองครับ พวงมาลัยที่ตัวรถให้มานะครับ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สามารถควบคุมเครื่องเสียงหรือว่าควบคุมหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยจากตัวพวงมาลัยได้โดยตรงเลยนะครับ ไม่ต้องเอื้อมมือไปกดที่หน้าจอแล้วนะครับ ส่วนหน้าจอ หน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยเราให้เป็น Full Digital เต็มระบบเลยนะครับ ถือว่าเป็นจอที่สวยงามมากๆเลยนะครับ ส่วนหน้าจอตรงกลางขนาดใหญ่ตัวนี้นะครับ มาให้ถึง สิบ นิ้วเลยนะครับ สามารถควบคุมเครื่องเสียงต่างๆได้ ระบบแอร์ต่างๆ เราสามารถปรับอุณหภูมินะครับ เลือกทิศทางของ ตัวแอร์เนี่ยได้จากตัวหน้าจอตรงกลางนี้ได้เลย มาพร้อมกับระบบ iSmart นะครับ สามารถสั่งการด้วยเสียงภาษาไทยได้ แล้วก็รองรับ Apple CarPlay นะครับ ใครที่ใช้ Apple ก็เสียบสายนะครับ สามารถลิงก์จากโทรศัพท์เนี่ยขึ้นหน้าจอได้เลย หรือถ้าใครใช้เป็น Android นะครับ เราก็มี Easy Connect ให้ใช้งานเหมือนกันนะครับ ตัวรถมีซิมของ True ฝังมาให้ในตัว สามารถโทรเข้าโทรออกได้นะครับ ฟรี ห้า ปีเลยทีเดียว ตัวรถนะครับออกแบบมาให้ทุกอย่างเนี่ยหันเข้าคนขับซะหมดเลยนะครับ ตัวรถเนี่ยเขาได้ดีไซน์มาจากห้องของเครื่องบินนั่นเองครับ ของคนขับของเครื่องบินนั่นเอง ตัวของแอร์นะครับแอร์เนี่ยสังเกตว่าจะอยู่ด้านล่างของคอนโซลนะครับ เพื่อ นะครับเพื่อให้เขาได้เป่าตัวเรานะครับ ถ้าแอร์อยู่ด้านบนเนี่ยสังเกตว่า มันจะเป่าตานะครับทำให้ตาเราแห้งนะครับ และที่ไฮไลท์ของคันนี้เลยนะครับ ก็คือหลังคาสลูปนั่นเอง ตัวของหลังคาสลูปนะครับ ตัวนี้จะมีเฉพาะรุ่น X เท่านั้นนะครับ ถ้าใครกลัวร้อนนะครับ เราสามารถปิดม่านบังแดดได้นะครับ และตัวของซันรูฟเองนะครับ สามารถเปิดแบบไฟฟ้าได้ จะใช้คำสั่งเสียงภาษาไทยก็ได้เช่นกันนะครับ ตัวของม่านบังแดดนะครับ ตัวนี้มีกระจกมาให้พร้อมไฟส่องสว่างมาให้เรียบร้อยนะครับ แต่ในส่วนของรุ่นดีนะครับ มีกระจกมาให้เช่นกัน แต่ไม่มีไฟส่องสว่างมาให้นะครับ ตรงกลางนะครับ ตรงกระจกมองหลังเอง จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้นะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการติดตั้งกล้องบันทึกหน้านะครับ ก็สามารถติดตั้งได้เลย ไม่ต้องมาเดินสายให้รกรุงรังอีกแล้วนะครับ ตัวนี้ ในรุ่นท็อปเองก็จะมีช่องเก็บของหรือว่าช่องใส่แว่นตามาให้อีกอันหนึ่งนะครับ ตรงด้านบนตรงนี้ ห้องโดยสารตอนหลังนะครับ ถือว่านั่งสบายมากๆเลยนะครับ ผมเนี่ยสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ทั้ง legroom headroom นะครับ ยังเหลือและนั่งสบายมากๆนะครับ ผู้โดยสารตอนหลังเขายังมีแอร์ด้านหลังมาให้อีกนะครับ สามารถ รับลมแอร์เนี่ยเย็นๆด้านหลังได้เลย มี ยู เอส บี มาให้นะครับสำหรับเสียบชาร์จมือถือหรือว่าแท็บเล็ตของเรานะครับ มีช่องวางแก้วน้ำนะครับ ทั้งด้านข้างแผงประตูเองนะครับ แล้วก็ ตัวช่องเก็บของด้านหน้าที่คอนโซลแอร์นะครับ ตัวเบาะเองนะครับ ผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยถือว่านั่งสบายมากๆนะครับ เราจะไม่เมื่อยขานะครับ เพราะว่าเขามีพนักพิงขามาให้แบบนี้นะครับทำให้เราหย่อนขาเนี่ยได้แบบสบายเลยนะครับ ไม่ต้องชันขาตลอดเวลานั่นเองครับ ส่วนเบาะเขานะครับ ตัวนี้มีเข็มขัดนิรภัยมาให้ถึง สาม จุดนะครับ มาพร้อมกับจุดยึด ไอโซฟิก หรือว่าจุดยึดคาร์ซีทนั่นเอง จะเลือกคาร์ซีทนะครับไว้ฝั่งซ้ายหรือว่าฝั่งขวาเราก็สามารถเลือกได้นั่นเองครับ ตัวเบาะเองนะครับ เราอยากพับเบาะลงมาเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลัง ก็สามารถพับลงมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราบเลยนะครับ ด้านท้ายรถของ All New MG ไฟว์ นะครับเขาจะออกแบบมาให้ดูสปอร์ตนะครับ จะเป็นหลังคาลาดตั้งแต่เสาบีตรงกลางนะครับ ลาดมาถึงท้ายรถเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้เขาออกแบบมาให้เน้นสปอร์ตมากๆเลยนะครับ การออกแบบฝากระโปรงท้ายนะครับ จะออกแบบมาให้เหมือนสปอยเลอร์หลังเล็กๆนะครับ ไม่ได้ใหญ่มากเท่าไหร่ ไฟท้ายตัวนี้เป็น แอล อี ดี นะครับ มีไฟเบรก แอล อี ดี ยกเว้นนะครับ ตัวของไฟเลี้ยวกับไฟถอยนั่นเองที่ยังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่ครับ ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ เซ็นเซอร์กะระยะมาให้ถึง สาม จุดนะครับ พร้อมกับกล้องมองหลังมาให้เลย แต่ถ้าเป็นตัวกลางนะครับ มีกล้องถอยหลังให้เท่านั้นนะครับ จะไม่มีกล้องมองรอบคัน และตัวเริ่มต้นนะครับ ตัว C เนี่ยจะมีแค่เซ็นเซอร์ถอยหลัง ไม่มีกล้องมองหลังนั่นเองครับผม เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ด้านท้ายกันต่อนะครับ ด้านท้ายของตัวรถนะครับ จะออกแบบมาให้ดูสปอร์ต ก็คือมีท่อคู่นะครับ ที่ออกแบบมาให้ดูสปอร์ตเนี่ยติดตั้งมาจากโรงงานเลย ทำให้ตัวรถเนี่ยดูสปอร์ตมากขึ้น แต่ตัวนี้ไม่ใช่ท่อจริงๆนะครับ ท่อจริงๆเขาจะฝังอยู่ด้านในของตัวรถนั่นเอง ด้านห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับ ถือว่ากว้างขวางจุสัมภาระได้เยอะมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ลึกมากนะครับ ถ้าเราอยากใส่ของได้เยอะขึ้นนะครับ เราสามารถพับเบาะ ผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้อีกนะครับ การเก็บงานต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบุพรมนะครับ ของฝากระโปรงท้าย มาให้เรียบร้อยนะครับ All New MG ไฟว์ คันนี้นะครับ ใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกับ เอ็ม จี แซด เอส นั่นเอง ก็คือเครื่อง สี่ สูบ สิบหก วาล์ว หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ จับคู่กับเกียร์ ซี วี ที แปด สปีด ตัวนี้นะครับ เกียร์ตัวนี้มีโหมด manual มาให้ในตัวด้วย ลูกค้าสามารถเล่นเกียร์เองได้นะครับ และรองรับน้ำมันสูงสุดถึง อี แปดสิบห้า เลยนะครับ ใครที่เติมเบนซินนะครับ สามารถเติมได้ทุกเกรดเลยนั่นเองนะครับ All New MG ไฟว์ คันนี้นะครับ จะมีทั้งหมด สาม รุ่นย่อย และมีทั้งหมด หก สีด้วยกัน ซึ่งรุ่นเริ่มต้นนะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท มีทั้งหมด สาม สี ขาว ดำ แล้วก็บรอนซ์เงินนะครับ รุ่นกลางหรือว่ารุ่นดีนะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท มีทั้งหมด สี่ สี ขาว ดำ บรอนซ์เงิน แล้วก็เทาดำนะครับ ตัวนี้นะครับ ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับรุ่น X นะครับ จะมีทั้งหมด ห้า สีด้วยกันนะครับ สีขาว ดำ เทาดำ สีพิเศษนะครับ สีแดง แล้วก็สีเหลือง ตัวนี้มีเฉพาะรุ่น X เท่านั้นนะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่วนสีเหลืองนะครับ ภายในลูกค้าเนี่ยจะได้เป็นเบาะหนังสีดำ หลังคาสีเบจนั่นเองนะครับสำหรับตัว MG5 สีเหลืองนะครับสำหรับ All New MG5 รุ่น X นะครับจะถูกตัดสีบรอนซ์เงินออกไปนะครับซึ่งเพิ่มสี Limited เข้ามาก็คือสีแดงและสีเหลืองนะครับสำหรับใครที่สนใจ All New MG5 อยู่นะครับอยู่จังหวัดเชียงใหม่หรือว่าจังหวัดใกล้เคียง สามารถนัดเข้ามาทดลองขับกับแบงค์ได้เลยนะครับใครที่สนใจอยากสอบถามโปรโมชั่นเงินดงเงินดาวต่างๆนะครับติดต่อแบงค์เข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้แบงค์ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง BANK MG CHIANG MAI ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ